สวัสดีค่ะหนิงนะคะ
สวัสดีครับเต่าครับ
อยู่โครงการ Cher สุขสวัสดิ์พุทธบูชาค่ะ พอดีว่ามีทางเพื่อนร่วมงานนะคะแนะนำมาแล้วก็มีการติดตามทางเพจมาด้วยค่ะ ประทับใจมากค่ะตั้งแต่บริษัทอะค่ะเข้ามาดูแลนะคะมีการวางแผนงานแล้วก็มีทีมช่างอะค่ะเข้ามาดูแลไปช่วยเลือกซื้ออุปกรณ์ด้วยค่ะ
บริการดีครับก็มาติดตามมีผลงานอัปเดตตลอด
ใช่ค่ะมีการสร้างรายกลุ่มแล้วก็มีอัปเดตผลงานตลอดค่ะทุกสัปดาห์เลยว่าไปถึงขั้นตอนไหนแล้วใช่ ดีมากเลยค่ะประทับใจมากค่ะช่างใส่ใจในงานมากเลยค่ะเหมือนครัวในฝันเลยค่ะรวดเร็วทันใจค่ะเสร็จก่อนกำหนดด้วยซ้ำค่ะ
ไม่มีนะไม่มีครับก็
ไม่มีค่ะบริการดีอยู่แล้วค่ะอยากให้บริการแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อยากให้บริการดีอย่างนี้ตลอดไปครับ
เป็นบริษัทที่ต่อเติมบ้านที่มีคุณภาพดีค่ะแล้วก็บริการก็ดีอยู่แล้วค่ะแล้วก็จะแนะนำคนที่รู้จักที่อยากต่อเติมบ้านให้กลับมาใช้บริการแน่นอนค่ะ